สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปาย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมกลับมาที่คอกควายของคุณพี่สมจิตนะครับ โอ้โหวันนี้มี แม่นะครับแม่ บล็อกนะครับสวยนะครับแล้วก็มีลูกติดโอ้เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เปิดราคาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ท่านที่สนใจเปิดราคาควายนะครับก็อยู่หัวคลิปนี้ก็จะเป็น ID Line นะครับ 0989880053 นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ห่างหายไปนานครับผม
นะ <laughs> ห่างหายไปนาน
ชื่อ สมจิตครับบ้านหนองแห้ว ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม แล้ววันนี้เรามี
ครับ
สามชีวิตเลยเนาะ
สามชีวิตครับตัวเมียหมดเลยครับ
ตัวเมียหมดเลยลูกสองตัวเป็นตัวเมียหมดเลยนะครับ
เป็นตัวเมียหมดเลยครับ
แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่พิมพ์ครับ
ชื่อแม่พิมพ์นะครับส่วนสูงวัดแล้วได้140นะครับ
40 เป๊ะ
เห็นนะครับความยาว ยาวครับยาว สามชีวิตนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 88,000 ครับ
88,000ครับท่านผู้ชมครับ ลูกติดตัวนี้นะครับเป็นเพศเมียนะครับนั่นน้องเขายืนอยู่นั่นครับเป็นเพศเมียเหมือนกันครับ
ตัวเมียหมดเลยครับ
ตอนนี้ลูกตัวเล็กอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ3 เดือนนะครับ
ประมาณ3 เดือนแล้วอยู่ในท้องแม่เนี่ยตอนนี้ยังว่างอยู่ใช่ไหม
ว่างอยู่ครับ
ว่างอยู่นะครับโอ้ยาวยาวแม่นี้ยาว ท่านผู้ชมที่ อยากได้แม่ท้องว่างนะครับแม่นี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็น่าจะขึ้นสัตว์แล้วนะครับลูกอั้นดีมาก
อ๋อมันขึ้นไปรอบแล้วครับ
โอ้ขึ้นไปรอบแล้วแต่ยังไม่ได้ทับ
ครับ แต่ยังไม่ได้ทับครับ
แข้งขาดีนะครับแม่นี้ไม่ได้ กระทบอะไรนะ
ครับ
โอ้ยาวครับยาว แล้วก็แข้งขาดีจริงๆครับยาวลูกยาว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 เขาห่วงลูกเขาอยู่นู่น เห็นไหมครับแข้งขาใหญ่นะครับแล้วก็เล็บดีมากเลยนะครับ นี่ ท้ายดีครับแล้วก็ มีความกระดูกดีว่าแม่นี้นะ
ครับ
หางดอกไหม
ไม่ดอกครับ
ไม่ดอกนะครับลูกก็ไม่ดอกนะครับ
ไม่ดอกไม่ดอก
ลูกไม่ดอก มีความยาวนะครับ ให้ลูกไปแล้วกี่ตัวนะ สองตัวนี้ใช่ไหม
2 ตัวครับ
มีความสูงลอยนะครับสูงลอย140นะครับแล้วก็ ท้องว่างอยู่ เดี๋ยวก็คงจะขึ้นแล้วครับ
ครับ ครับขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้ทับครับ
นี่ลูกเขามาแล้วเนี่ย เป็นเพศเมียนะครับเป็นพ่อฝูงนี่ใช่ไหม
พ่อคุ้มฝูงครับ
พ่อฝูงทั้งคู่นะครับ เป็นเพศเมียทั้งคู่เลยยาวยาวยาว แม่เขานี่สูงลอย
ตั้งฝูงได้เลยครับ
มีความสูงมีความลอยด้วยนะครับที่ไปใส่ตัวนี้ โอ้ขวัญตกอู่ตัวเล็กนี่นะ <laughs> ขวัญตกอู่เป๊ะเลยครับ นี่ เอา ยืนเฮี้ยงกันเบิดซองรองบัดนี้ นี่แหละครับ ตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมที่อยากจะไปตั้งเหล่าเนาะ
ครับ
ได้ไปนี่ก็โอ้ ตัวเมียทั้งหมดเลยเนี่ยก็ เลี้ยงไปไม่กี่ปีนี่ก็เดี๋ยวก็ นั่นอะไรแล้วไอ้หนานะเนี่ย
หนาครับตัวนี้หนา
ดูคอหนาปึ๊กเลยครับแล้วก็มีอัตลักษณ์
คอหนาอัตลักษณ์สวย
ชัดเจนมากเลยตัวเนี้ยลูกตัวนี้นะ
เชื่องเชื่องก็เชื่อง
ยอลูกยอ คอหนานะครับเพิ่งได้สะพาย นี่ เห็นน้องแล้วนะครับอายุก็ชนขวบ
ครับ
แล้วก็ตัวแม่เขานะครับก็ส่วนสูง140แล้วก็มี ได้ลูกไปแล้ว2 ตัว
ครับ
2 ตัว แล้วก็อัตลักษณ์ของแม่ก็ มีนะครับอ่อง2อ่องนะครับมีอ่องคอ2อ่อง
เรื่องเชื่องไม่ต้องห่วงครับ
แล้วก็เรื่องแข้งขานะครับแข้งขาดีเล็บดีนะครับ แข้งขาสูงลอยนะครับ
เชื่องเลี้ยงง่ายกินเก่ง
มีความเชื่อง 80,000เท่าไหร่นะ
88,000ครับ
88,000นะครับท่านผู้ชมครับน่าสนใจครับน่าสนใจ
ได้3ชีวิตครับ ตัวเมียหมดเลย
แล้วอยู่แม่นี่นะครับ ตกอู่เหมือนกันนะ
ตกอูครับ
ตรงสบะตกอู่นะครับแล้วก็ ลูก ตัวเล็กก็ตกอู่เหมือนกันนะครับ แต่ลูกตัวนี้นะครับโอ้หนาว่ะคอหนาปึกเลย นะครับ88,000น่าสนใจครับ ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับ
คุยกันได้ครับโทรมาครับ
อัตลักษณ์หรือว่าจะเป็น ลักษณะนะครับลักษณะนี่ก็แม่เนี่ยหูยาวจริงๆเลยแม่เนี่ยเนาะ
ยาวครับ
แม่ใบหูยาวนะครับใบหูเหมือนหูกวางในหูยาว ไม่มีตำหนิที่ไหนนะครับตำหนิไม่มีที่ไหนหางไม่ดอกทั้งแม่ทั้งลูก3
ไม่มีครับ
ตัวนะครับไม่ดอก ลูกท้ายเต็มเปี้ยเลยครับเนี่ย เครื่องก็ดีลูกเนี่ยนะ แล้วก็แม่ก็ ท้ายนะครับท้ายส่วนท้ายนี่ สูงครับ กว้างสูงแล้วก็เป็นแม่ที่มีโครงสร้างดีนะแม่นี่นะ
ตอนนี้ก็อาหารการกินก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อ โอ้
อยากจะขาดน้ำเลี้ยง
ถ้าน้ำเลี้ยงดีก็อ้วนปึ๊กนี่หนาปึ๊กเลยนะแม่นี่นะ
ครับ ครับ
ชื่อแม่พิมพ์นะครับ
ที่แม่พิมพ์
3 ชีวิตเป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับลูกครับ
แม่พิมพ์ลูกพลอย
แม่ลูกชื่อพลอย
ครับ
แม่ชื่อพิมพ์นะครับลูกสาวตัวเล็กยังไม่มีชื่อใช่ไหม
ยังไม่มีชื่อครับยังไม่ได้ตั้งเลยครับ เดี๋ยวให้เจ้าของใหม่เขาตั้งเอง
<laughs> 88,000ครับต่อรองได้ครับ ท่านผู้ชม แม่นี้มีความยาวแล้วก็โครงสร้างดีครับ นี่ สูง140สนใจก็โทรมา มีอีกไหมครับที่เราจะเปิด
มีครับมีครับ ตัวนางมา
นี่ท่านผู้ชมก็ พิจารณาดูนะครับแม่นี้ให้ลูกไปแล้ว2ตัวครับ เป็นลูกตัวเมียทั้งคู่นะครับ ซื้อไป3ตัวนี่ก็คือ ตั้งเหล่าได้เลยนะตั้งเหล่าได้เลย
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
เอามานี่มามา
นี่นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับอุ้ย
โล่งๆมันจะได้
แม่สาวตัวนี้ไหม
สาวครับเพิ่งได้ 2 ขวบครับ
ปาด เพิ่งได้2 ขวบ
ครับยังไม่ได้ทับเลยเอาลูกไป
ส่วนสูง ประมาณ
ไม่ได้วัดเลย
130นะครับ130ไม่ขาด
ครับ
ส่วนสูง130ไม่ขาดแต่ว่า
ยืนสวยยืนสวย
เขาจะตื่นไม้เขาจะตื่นไม้
ยืนสวยยืนสวย
เพิ่ง
ยืนสวยยืนสวย
อายุเพิ่งได้2 ขวบใช่ไหม
เพิ่งได้2 ขวบครับ
เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไป35,000ครับ
35,000นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเพศเมีย
ครับ
ส่วนสูง130ไม่ขาดนะครับ
เป็นลูกเราครับ
เป็นลูกเหล่าไหน
เราอุทัยบ้านเราเนี่ยครับ
อ๋อ เป็นลูกเหล่าเก่าควายเก่าอุทัยนะครับ
ลูกเราเก่า
ลักษณะของเขาก็ใบหูใหญ่สีขาวนะครับมีอ่องชัดเจนนะครับ2 อ่องนะครับลำแข้งลำขาก็ดีครับมีถุงเท้าเล็บสั้นนะครับ ยอลูกยอ
ยืนสวยๆลูกยืนสวยๆ เขายืนสวยปกติเขายืนสวย ไม่ได้มาฉีดยาไม่ได้มาฉีดยาหรอก เชื่อง
นี่ ก็มีความหนาอยู่นะครับมีความหนา
เดียวดี
ลักษณะดีครับ
สูงลอย
ท้ายโอ้ท้ายสวยครับท้ายมะนาวตัดเลย ตำหนิหางไม่มีเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
หางไม่ดอกนะครับ ท้ายมะนาวตัดท้ายดีครับ อายุ ยังไม่ถึง2 ขวบหรือว่า2 ขวบแล้ว
จะ2 ขวบแล้วครับ
จะ2 ขวบแล้วเนาะ
ครับ
ก็คือยังไม่เคยขึ้นสัตว์
ยังครับ
โอ้ ถ้าชอบสนใจแม่สาวนะครับราคาก็ พอไปพอมาอยู่นะ35,000เนี่ยนะ
35,000ครับ ครับอ้าวยืนสวยๆยืนสวยๆลูกยืนสวยๆ
นี่ 35,000ก็น่าสนใจอยู่ครับ คอหนาดีอ่ะ
โอ้อย่างน้อยครับอัตลักษณ์มาหมด
นี่ครับคอหนาย่นดีนะครับใบหูใหญ่ยาว
ขาดน้ำเลี้ยงไปหน่อยครับ
นี่อัตลักษณ์ครบนะครับชัดเจนดี แข้งขาเล็บสั้นดีครับมีถุงเท้า ชัดเจนนะครับ ท้ายมะนาวตัด ตัวนี้คือไม่ได้วัดนะครับ แต่ว่าเขาเห็นไม้เขาดิ้นก็เลย
ลองดิ
ลองดูครับ แต่ผมมองด้วยตาเปล่าผมว่า130ไม่ขาดเดี๋ยวเราลองวัดใหม่นะครับ
ผมว่าจะกว่าครับ
ผมว่ากว่าเหมือนกัน
ผมว่ากว่า
ผมว่ากว่า30กว่าอยู่แล้วล่ะ
มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
อย่าลูกอย่า
ยืนให้มันสวยๆเหมือนเมื่อกี้
ลองทาบให้ท่านผู้ชมได้ฟังสิ อย่าลูกอย่า
แข็งแรง อย่า
ยออีหลายยอ ไม่ต้องตื่นดอกเพราะว่า ยอนั่นเห็นไหม
หัวไม้
<laughs> นี่แหละครับแต่ว่าผมเห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยกว่าครับสูงกว่า 130นะครับท่านผู้ชมครับ
กว่าครับ กว่าครับกว่าแน่นอน
คือรับประกันว่าสูงกว่า130ครับแม่นี้
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ ไม่เอาไม่เอา
ยออีหลายยอ ไม่ต้องตื่นดอกเพราะว่ามัน
ตื่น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 
บ่แม่นแนวเป็นตาย่านดอกแนวมุ่นนี่ ขั้นได้นั่นแล้วมันก็สินั่นเด้ต่อไปนี่
เดี๋ยวมันก็ชิน
<laughs> ตอนมาท่านได้นั่นนี่มันก็นั่นยุ่นแล้ว อ่ะ 35,000นะครับมีชื่อไหมเนี่ย
น้องอะไรอ่ะตั้งชื่อให้หน่อยสิ
<laughs> เลี้ยงอย่างเดียวยังไม่มีชื่อนะครับ
เลี้ยงอย่างเดียวไม่ตั้งชื่อควายนะครับ แม่กำไร
กำไรใช่ไหม
ครับใครได้ไปก็ให้ได้มีกำไรต่อ
นะ ครับนี่น้องกำไรนะครับน้องกำไร
น้องกำไร
35,000นะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้แหละ ทรงเขาก็สวยอยู่นะ
สวยของเขาเปิดดีหน้าเปิดอ่องได้ขาได้
เอาละครับท่านผู้ชมครับ 35,000ครับน้องกำไร รับประกันว่าตำหนิไม่มีที่ไหนนะครับเป็นควายลูกเรา ของอุทัยนี่แหละครับ มีอีกไหม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแต่ไม่ได้เปิดครับ
ไม่มีนะ เอาละครับวันนี้เราเปิดแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ลูก ชื่อพลอยนะครับแม่พิมพ์นี่จะมีลูกติด2ตัวเป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับเปิดไว้ 88,000นะครับท่านผู้ชมครับแม่ท้องว่างอยู่สูง140นะครับ สำหรับน้องกำไรนี้ก็สูงเกิน130แน่นอนท่านผู้ชมครับ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ ผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับJT Smart Bum นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ สำหรับวัว1ตัวนะครับ2ช้อน หรือน้ำนะครับ50 ลิตรนะครับ2ช้อนน้ำ50 ลิตร หรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ วัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับ500 กรัมนะครับ500 กรัมก็คือ ใส่น้ำได้ 2,500 ลิตรนะครับซองนี้นะ ราคาก็คือ390 บาทครับผม JT Smart Buff ทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของ ระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย รุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานม8 เดือนยัน3 ขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตร พิเศษนะครับของควายนะครับเจที่สมาร์ทบัฟเนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับแล้วก็3สูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละ390 บาทซื้อครบ3กระปุกนะครับราคา 1,111 บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีก1เส้นนะครับแล้วก็ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละ890 บาทนะครับซื้อครบ2กระปุกนะครับ 1,756 บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ1เส้นนะครับ ผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละ390 บาทนะครับซื้อครบ3ซองลดทันทีครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ1เส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับครับ ตอนนี้อายุสูสี2 ขวบนะครับท่านผู้ชม สนใจก็เบอร์จำได้ยังเห็นว่าเป็นเบอร์ใหม่
เบอร์ใหม่ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ใหม่นะครับ
เป็นเบอร์ใหม่
0849907722 ครับ
ครับอันนี้เป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าเนี่ยที่ลงในคลิปไปนะครับเบอร์เก่านี่คือมีปัญหา
ครับผม ครับ
อยู่ๆก็เอาปัญหามาทายเรา
ครับ
เราก็ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยนครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมที่จะโทรมาเบอร์เก่าก็
ให้โทรเบอร์ใหม่นะครับ
ให้โทรเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์ใหม่ของ คอกของคุณพี่สมจิตนะครับเอาละฝ่ายชนะชัยมงคลก็ ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ